อ้าวได้แหม นี่ โอ้โหนุ่มนวลนุ่มนวล ไปแล้วครับ อ้าวนักบินฝีมือเหมือนกันเลยเนี่ย ดูจากสไตล์การพลิกตัวครับ